นี่ครับเพื่อนๆเจออีกแล้วครับเห็ดโคนใหญ่ฮะโอ้โห มันหมานครับวันนี้พาเพื่อนๆมาเลาะหาเห็ด เต็มเลย นี่พาหมีมาเก็บเห็ดครับวันนี้ <laughs> โอ้โหนี่ดอกใหญ่มาก
มันแก่แล้วปะ
ดูฮะ มันไม่แก่มีอีกนู่นเนาะเห็นไหม
อืม
นู่นยาวไปนู่นเนาะ
อืม
โอ้ หมานมากครับวันนี้เจอแล้ว หมีได้กินเห็ดแล้วฮะ โอ้เต็มป่าเลยครับเพื่อนๆดูฮะนี่ แล้วตะหมีด้วยอะ เออเอาจิ้มเอาดีๆ เนี่ย โอ้ยหวานคอแล้วแม่เห็นไหมบอกแล้วมากับผมไม่มีพลาด
หักโคนวะ
สุดยอดอย่าไปหักอย่าไปหักเสียดาย นี่เดี๋ยวเพื่อนๆเขาจะบอกว่าเสียดายโคนมันอีก
เอาหมดงาม
อ่ะเก็บไปดี
งามวะ ไป
เก็บไปดีเก็บไปดี ก็ว่าแล้วนึกว่าเห็ดอะไร เอ๊ะ ไอเราก็นึกว่าเห็ดเบื่อ มีดอกเดียวได้อะมองไปไหนเต็มเลย เอาละหมานตะหมีแล้วฮะวันนี้ <laughs> ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับฝากกดติดตามนะฮะเป็น อ่าเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ พี่หมีด้วยนี่ <laughs> พี่หมีวันนี้ออกกล้องนะครับ <laughs> โอ้โหดูดูดู
งามกินไหมเบียร์
ดูเห็นไหมหมานไหม
อืม
อือ เดี๋ยวดูใกล้ดูใกล้โอ้โหดอกใหญ่กำลังบานเลยครับ อย่าเด็ดอย่าเด็ดมันขี้เมาขี้เมา นี่ อะไรก็ไม่ได้เอามาใส่ครับแต่วันนี้มีใจรักครับผม มีดก็ไม่ได้เอามาจิ้ม อ่ะ
เบียร์
ว่าไง
เก็บเลย
เก็บ
หมดหมดงามว่ะ
<laughs> เริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มเหนื่อยแล้ว
ไม่ใช่ครับมึง
เอาก็หาให้แล้วหาให้แล้วต้องเก็บสิครับนี่นู่นนู่นนู่นอีกนะเห็นไหม เห็นไหมเออนั่นนะ จิ้มเอา นี่ นี่ นี่ครับเพื่อนๆดูฮะ นี่มีพวกมาแล้ว
มาทำคน
อย่ามาอย่ามาแถวนี้กำลังขี้อยู่อย่ามา อย่ามาขี้อยู่ขี้อยู่
รู้ว่าต้องได้เห็ดแบ่งกันนะ
โอ้โหอย่ามาอย่ามาขี้อยู่นี่เป็นไงนี่มีพวกมาด้วยครับเพื่อนๆ โอ้โห บอกว่ากำลังขี้อยู่อย่ามา อย่าเหยียบนะอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
อันนี้คือเห็ดอะไรนะพี่เติร์ด
เห็ดโคน
อ่ะมาดูกันแล้วอย่าเหยียบนะ ระวังเหยียบ
เห็ดอะไรบีเห็ดเนี้ย
เห็ดโคนเห็ดโคน
ไหนอะไรเห็ดเผือกอะไรนะ
เห็ดเผือกไม่ใช่เห็ดเผือกอะ
มันลามไหมมันลามไปไหนอะ
ลามลามนู่นนะเด็กดอกใหญ่กำลังแบบ
มันขึ้นลำลามไหม
เกือบยุบแล้วเนี่ย
อ่ะแล้วพี่ไม่เก็บทีเดียวเลยแล้ว
เก็บให้หมด
ถุงถึงแล้วไม่มีมา
ไม่มีก็ใจรักไงนี่เห็นไหม
แกเอาตะกร้าไปนู่นนะ
งามบี
จิ้มเลยโอ้โห
หมดงามรอด่ากูแล้ว
โอ้โห
เอาเก็บไปใส่ตะกร้าพี่
อ่ะพาหมีมาเก็บผึ้งไม่ใช่พาหมีมาเก็บเห็ดเข้ามาดิ
มันเยอะ
ขยันหากินเนี่ยไอ้บี
อ่ะเก็บรวมกันเก็บรวมกันไว้นี่ยังไง
เอาวางไว้ก่อน
ในนี้ก็มีครับเพื่อนๆดูดอกใหญ่ นู่นฮะโอ้โห เกือบโรยเกือบยุบแล้วเนี่ย
เอาหมวกกันน็อกพี่มาใส่ดิ
นี่เห็นไหม อืม
เอาถอดตะกร้าพี่มาใส่ไหม
ดูครับ อันนี้ระหว่างหลังเลิกงานนะครับเรามาเลาะดูฮะก็เลยโอ้โหเจอแบบโอ้
ยุงลายอ่ะ
ดูครับ
หายกลัวยุงเลยนะ
นี่ก็มี
ไปเพื่อนก็ก่อน
โอ้
หน้าเดี๋ยวมาอีก
นี่ครับเพื่อน
มันก็ขึ้นฮะ
เห็ดโคนใหญ่ นี่จะเป็นเห็ดโคนใหญ่ฮะ นี่ โอ้เกือบโรยแล้วเนี่ย แต่พอได้อยู่ พอได้แกงใส่หน่อไม้อยู่ครับ
ยุงลายอ่ะ หมดไปยุงลายนี่ เดี๋ยวให้มันออก
สวยเลย
หาเรื่องกันไปไข้เลือดออกนะ
กำลังสวยๆเลย
โรงพยาบาลนี้
เออ
โอ้โหนี่ก็มีว่ะ เซิร์ช มีมีมีพี่มีมา
พี่เข้าไปถึงกับพี่กับตัวน้อยด้วย
เอาไปเอาไปดอง
นี่ นี่ก็มีครับ โอ้ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กับผมกับพี่หมีด้วยนะครับมาสวยๆนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อน อืมอ้าวเก็บใส่ถุงเลยนี่ <laughs> หมานครับโอ้โหวันนี้วันที่สองของเรา มาหมานอีกแล้วเบาๆเบาๆเดี๋ยวเละเดี๋ยวเละ ใจเย็นๆของหายากนี่เดินหามาตั้งไกล
โอ้ย
อือดูครับผลงานของเราวันนี้
น่าจะดอกใหญ่ๆกันนี่เนาะ
อืมนี่แน่เห็ดโคนใหญ่อะนี่แน่ใหญ่กว่านี้ก็เห็ดโคนยักษ์แล้ว นี่นี่ใหญ่ปะล่ะเนี่ยเนี่ยตัว
คนเก็บไปใหญ่แต่
เออ
เห็ดโคนน้อย
อ่า เดี๋ยวไปดูทางนู้นอีกเพื่อนนี้ รอดูอีก โอ้ดีนะมาเจอเนาะไม่งั้นยุบ ทิ้งไปเนาะ เบาๆรีบไปไหนเนี่ย
ใช่
นี่เก็บดิเก็บดิเก็บดิ
ขี่แมวไปนะ เพราะว่าพี่ขี่รถไกลเละมันแน่นอน
เก็บไปดิ เอาไปเลยพี่เอาไปกินเลยนะมันน้อย
เหนียว พี่พี่ขี่รถไกล
นี่ไง
เละ
เนี่ยจิตใจพี่ใหญ่ทำด้วยอะไรเนี่ยโห
โอ้โหได้ได้อย่างนี้นะ ได้ดอกตุ่มๆนี้นะ
อ๋อเห็นเป็นดอกบานใช่ไหมถึงจะไม่เอาโอ้โห
ขี่รถไกลมันเละ ขนาดกล้วยพี่ใส่ใต้เบาะยังเละเลย
ว้าหนึ่งถุงครับนี่ดูโชว์หน่อยโชว์หน่อยแม่หมาแล้ววันนี้โอ
โอ้มันแก่หมดแล้ว
้